ขอต้อนรับทัพนักกีฬาจากการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 นักกีฬาทั้ง 54 ชนิดนะครับ จะร่วมกันเดินขบวนลงสู่สนามแห่งนี้ พร้อมด้วยผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในทุกมิติ ทั้งทีมงาน ผู้ฝึกสอน เจ้าหน้าที่ และผู้ที่มีส่วนร่วมในการจัดการครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งให้กับนักกีฬาทุกคน
All our athletes from all 11 ASEAN. And here come the action to unity. Tonight's parade is not divided by nations, but by athletes walking side by side as fellow competitors.
Are part of this procession.
สำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 ต่อไปนี้ค่ะ
ว่ายน้ำ กรีฑา ยิงธนู แบดมินตัน
ปั่นจักรยาน ยกน้ำหนัก
ฟลอร์บอล อีสปอร์ต คาราเต้ ยูยิตสู คริกเก็ต นอกจากนี้ยังมีกีฬาสาธิต 3 ชนิดด้วยนะครับ ซึ่งได้แก่ เสริมมูลค่าอีก 1 ชนิด อย่างของซีเกมส์ได้อย่างชัดเจน การแข่งขันที่เริ่มต้นจากความมุ่งมั่น และเสร็จสมบูรณ์ลงด้วย
Built through mutual respect. Different nations, different sport, but one shared journey. Round of applause, ladies and gentlemen, for all our athletes.
Keep the energy going! Keep it up!
What an energy!
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN